บ้านของเธอมีข้อห้ามว่า ห้ามมองดูเงาสะท้อนของตัวเองตอนขึ้นปีใหม่ แต่เธอก็เผลอมองเข้าซะแล้ว เรื่องนี้จะน่ากลัวก็ต่อเมื่อคุณเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้ครับ ตระกูลของฉันมีธรรมเนียมที่สืบทอดกันมาอย่างหนึ่ง นั่นคือในจังหวะช่วงเวลาข้ามปี ห้ามมองดูเงาสะท้อนของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเงาในกระจก หรือเงาสะท้อนในน้ำล้วนไม่ได้ เพราะสิ่งที่จะมองเห็นคือภาพของตัวเองตอนกำลังจะตาย ด้วยเหตุนี้ที่บ้านของฉันมักจะนอนกันตั้งแต่หัวค่ำในวันส่งท้ายปี ตอนเด็กฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอโตมาก็มีรายการทีวีช่วงดึกที่อยากดู หรืออยากจะไปฉลองกับเพื่อนๆ สิ่งเย้ายวนใจให้อยู่ดึกมีมากขึ้นเรื่อยๆ อยู่มาปีหนึ่ง ฉันอยากดูรายการทีวีข้ามปีมาก พ่อแม่กำชับให้นอนก่อนถึงเที่ยงคืน แต่พอเป็นผู้ใหญ่แล้ว ฉันก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพรรค์นี้เท่าไหร่ เลยนั่งดูทีวีอยู่คนเดียวจนถึงตอนเคาน์ดาวน์ปีใหม่ แต่พอเหลืออีกสิบวิจะขึ้นปีใหม่ ทีวีก็ดับไปเองทั้งที่ไม่ได้กดปิด พอเห็นเงาสะท้อนของตัวเองบนจอทีวี ฉันรีบหลับตาลงทันที พอเวลาเข้าสู่ปีใหม่ จู่ๆทีวีก็ติดขึ้นมาเองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนแรกฉันคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่ในปีต่อมาฉันออกไปฉลองกับเพื่อน พอกำลังจะข้ามปี จู่ๆก็มีรถมาจอดตรงหน้าฉัน พอเห็นเงาสะท้อนของตัวเองบนกระจกรถ ฉันก็รีบหลับตาทันที แล้วได้แต่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นจนขึ้นปีใหม่ ปีต่อๆมา ถ้าฉันยังตื่นอยู่ตอนกำลังจะข้ามปี ก็จะมีเหตุการณ์คล้ายๆกันเกิดขึ้น เหมือนมีอะไรบางอย่าง อยากให้ฉันดูเงาสะท้อนของตัวเองตอนข้ามปีให้ได้ ปีนี้ก็เช่นกัน ขณะที่ฉันกำลังดูทีวีอยู่ ทีวีก็ดับลงเมื่ออีกประมาณสิบวินาทีจะเข้าปีใหม่ ด้วยความเคยชิน ฉันรีบหลับตาลงทันที แต่ตอนเหลืออีกสามวิจะขึ้นปีใหม่ จู่ๆใกล้ตัวฉันก็มีเสียงดังแกรกขึ้น ฉันลืมตาขึ้นมองอย่างลืมตัว ฉันเห็นแก้วมักของฉันแยกออกเป็นสองเสียง น้ำในแก้วไหลออกมาเจิ่งนองบนโต๊ะ ฉันมองเห็นภาพสะท้อนของตัวเองจากน้ำที่หกอยู่บนโต๊ะ ภาพที่เห็นนั้นก็คือใบหน้าปกติของฉัน ก็แค่ภาพสะท้อนธรรมดานี่นา หลงกลัวมาตั้งหลายปี ที่แท้ก็เรื่องหลอกเด็กนี่เอง